คุณผู้ชมคะ ช่วงนี้ก่อนพาคุณผู้ชมมาดูงานผ้าไหมสวยๆ ค่ะ กับงาน The SILQ Reimagination นะคะ ที่ทางไอคอนสยามเขาจัดขึ้นร่วมกับแบรนด์ Pet Boutique Bangkok ค่ะ ซึ่งได้รังสรรค์นะคะ งานผ้าไหมขึ้นมาเป็นชุดที่สวย ใส่แล้วเรียบหรู มีแต่คนชมแน่นอนค่ะ
เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วสำหรับโครงการ SILQ ATELIER THAILAND The Marks of Thai Textile Mastery ที่ห้องเสื้อเพชรบูติกร่วมกับ ICONCRAFT จัดขึ้น ภายใต้เป้าหมายที่สำคัญคือเพื่อส่งเสริมและรับรองแบรนด์นักออกแบบไทย โดยมาตรฐาน SILQ ยกระดับอุตสาหกรรมการออกแบบเสื้อผ้าจากผ้าไทยสู่ตลาดโลก ซึ่งโครงการนี้เกิดขึ้นจากความร่วมมือของภาคีเครือข่ายหลากหลายฝ่าย โดยเฉพาะอย่างยิ่งการสนับสนุนหลักจาก ICONCRAFT ซึ่งมีบทบาทสำคัญในการผลักดันผ้าไทยสู่เวทีโลก ผ่านการเป็นแพลตฟอร์มกลางที่เปิดพื้นที่ให้แบรนด์ไทย ได้มีโอกาสแสดงผลงานและศักยภาพอย่างเต็มที่ ตั้งแต่ระดับชุมชนจนถึงระดับสากล โครงการยังได้รับความร่วมมือจากภาครัฐและเอกชน รวมถึงพันธมิตรผู้เชี่ยวชาญและองค์กรต่างๆ เพื่อร่วมกันยกระดับมาตรฐานอุตสาหกรรมแฟชั่นไทยอย่างครบวงจร สำหรับ ICONCRAFT เชื่อมั่นในคุณค่าและศักยภาพของผ้าไทย และมุ่งมั่นที่จะเป็นเวทีที่หลอมรวมภูมิปัญญาท้องถิ่น เข้ากับพลังสร้างสรรค์ของดีไซเนอร์ไทย เพื่อขับเคลื่อนสู่ความร่วมสมัยและยกระดับสู่สากล ซึ่งการจัดแฟชั่นโชว์ The SILQ Reimagination โดยแบรนด์เพชรบูติก คือภาพสะท้อนของการเดินทางครั้งใหม่นี้ ที่ผ้าไทยไม่ได้เป็นเพียงมรดกทางวัฒนธรรม แต่คือพลังขับเคลื่อนเศรษฐกิจสร้างสรรค์ และตัวแทนความร่วมสมัยของประเทศไทยบนเวทีโลก
วันนี้กระทรวงอุตสาหกรรมขอแสดงความยินดีนะคะและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเป็นแรงผลักดันสำคัญให้ผ้าไทยเป็นพลังสร้างสรรค์ที่แข็งแกร่ง และก็เป็นสิ่งที่เราจะสามารถยืนในเวทีโลกได้อย่างภาคภูมิใจค่ะ